เอาละค่ะสำหรับในคลิปนี้ใครที่ชอบเกมปลูกผักทำฟาร์มเตรียมรอรับกันได้เลยค่ะ อิงจะพาทุกคนมารู้จักกับเกมทำฟาร์มในยุคคนป่าที่มาพร้อมกับภาพกราฟิกในสไตล์พิกเซลอันมีสีสันดูน่าเล่นไม่น้อย กับเกมที่มีชื่อว่า Roots of Pacha ซึ่งความเจ๋งของเกมนี้ก็คือจะเป็นเกมปลูกผักทำฟาร์มที่เราสามารถชวนเพื่อนๆมาเล่นด้วยกันได้เลยค่ะ แถมยังเป็นเกมแนว simulation ที่จะพาคุณผู้ชมทั้งหลายเนี่ยไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเหล่าชนเผ่าภายในป่าอันมีทรัพยากร เหล่าวัสดุต่างๆที่เราสามารถเก็บสะสมมา craft เป็นของต่างๆได้เลยค่ะ แน่นอนเลยนะคะว่าเกมนี้จะให้เราได้ปลูกผักทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ทำการเรียนรู้วิถีชีวิตของคนป่าทำกิจกรรมร่วมกันกับผู้คนภายในหมู่บ้าน และก็กลายมาเป็นชาวสวนในสไตล์คนป่าที่ตัวเกมนี้ได้มอบความแปลกใหม่ให้ พวกเขาจะต้องมาสร้างหมู่บ้านจัดที่ทำมาหากิน หาทรัพยากรต่างๆมาทำการเพาะปลูก สร้างชุมชนพวกเขาให้เติบโต แล้วก็ทางผู้เล่นจะได้สนุกไปกับเทศกาลงานฉลองของพวกคนป่า แถมยังสามารถออกเดินทางไปหาของต่างๆ ไอเทม พร้อมทำการขุดแร่ พบเจอที่ใหม่ๆอยู่เสมอเลยค่ะ แถมเกมนี้เราก็สามารถสร้างมิตรภาพความสัมพันธ์กับเหล่าคนป่าได้ คาดว่าหลังจากนี้เนี่ยคงมีการอัปเดตกิจกรรม และก็มีระบบเกมที่ดูน่าสนใจไม่น้อยเลยค่ะ เรามาติดตามกันต่อไปนะคะว่าจะเป็นอย่างไร แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่หนำใจในคลิปนี้ทางอิงก็จะขอแนะนำเลยนะคะว่ามาติดตามช่องของอิงกันเลย สามารถมากดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่ออัปเดตคลิปแนะนำเกมมาใหม่ที่ช่อง VisualGamerTH ของเรากันได้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดเกมสนุกอื่นๆกัน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ